ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนคลิปนี้สวนสะสมที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับพามาดูการแก้ไขทุเรียนที่ปลูก ใกล้ๆต้นไม้ไผ่นะครับคลิปที่แล้วที่ทำลงไปประมาณสักเดือนเศษๆนะครับต้นต้นนี้เหลืองมากๆนะครับเพื่อน เหลืองแบบชนิดที่ว่า แทบจะแทบจะตายเลยว่างั้นเถอะครับนะไม่ยอมแตกยอดยืนเฉยเลยนะครับเพราะว่ารากไม้ไผ่มาเต็มเลยนะครับนี่ครับ จากวันที่ผมตัดรากไม้ไผ่ตรงนี้นะครับที่ผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับนะว่ารากไม้ไผ่ขนาดนี้ทุเรียนจะสู้ได้อย่างไรนะครับนะ ขุดลึกไปประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัดรอบ ขุดตัดรอบโคนไม้ไผ่ที่เขาเดินมานะครับนี่นะครับเพื่อนๆ รากไม้ไผ่ที่เดินมาอย่างต้นทุเรียนต้นนี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะครับ แต่มีแต่รากไม้ไผ่มีแต่ขุยไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเนี่ย มีแต่รากไม้ไผ่ทั้งนั้น ตอนนั้นทุเรียนเขาก็แย่เลยนะครับเพื่อนๆทีนี้พอตัดรากไม้ไผ่เสร็จปุ๊บเราก็หว่านปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ด สองสามกำมือแล้วก็ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอีกสองกำมือนะครับโดยรอบ เดือนเดียวนะครับเพื่อนๆกลับมาเลยนะครับ <laughs> กลับมาได้นะครับเพื่อนๆถ้าใครมีปัญหา ปลูกทุเรียนใกล้รากไม้ไผ่ที่มีน้อยนะครับใกล้ต้นไม้ไผ่แล้วก็ขุด ขุดอย่างพาผมพาทำนะครับนะขุดรอบไม้ไผ่อันนี้เป็นไม้ไผ่กิมซุงนะครับถ้าเป็นไม้ไผ่ ตัวอื่นก็อาจจะรากรากจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็จะขุดง่ายกว่านี้นะครับกิมซุงนี่ถือว่าสุดยอดของไม้ไผ่ของรากเยอะเลยนะครับรากใหญ่ด้วย ครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นรากไม้ไผ่ที่มาอยู่บริเวณนี้ก็จะถูกตัดขาดไปทีนี้เขาก็จะ เน่าย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วก็ทำให้ดินโปร่งก็มีข้อดีนะครับเพื่อนๆนะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสว่ากันนะครับนี่ก็กลับมาหมดแล้วนะครับจากวันนั้นนี่แทบจะกลับมาไม่ได้เลยนะครับนะแทบจะเอาทิ้งเลยว่างั้นเถอะครับแต่ผมนะรู้นะครับรู้ปัญหาของเขานี่นี่ต้นหนึ่งนะครับเพื่อนตรงนี้ ตัวนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่รากไม้ไผ่เดินมาจากนู้นมาถึงต้นนี้ต้นใหญ่นะครับนี่ครับดูเขาแตกยอดนะครับเพื่อน แล้วก็แก้ไขปัญหาถูกทางนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีปัญหาแบบนี้นะครับก็ตัดรากไม้ไผ่ออกแล้วก็ทำความสะอาดโดยรอบโคนแล้วก็ให้ ปุ๋ยขี้ไก่เม็ด สองสามกำมือแล้วก็ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด สองกำมือ ก็จะกลับมาได้อีกมาเขียวได้อีกนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็มีเรื่อง การตัดรากไม้ไผ่นะครับมา เล่าสู่กันฟังมาแก้ ตามที่เรา วิเคราะห์ได้นะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ